ซูมดูสิคะก็ปุ๋ยชีวภาพนะคะอันนี้ก็ จะกินข้าวเดี๋ยวก็ทำน้ำท่วมนะคะ
นี่ไงข้อมูลที่แชร์สอนเลยอะ
ไม่ viewfinder มันไม่ชัดเลย กลับมาก็มาทำ มาก็มาปลูกหน่อยนี้นะจะพาไปดูในชุมชนก่อน
มาถูกช่วงค่ะ
มาดูช่วงเวลาด้วยว่า
มาก็ไม่ถูกช่วง
ช่วงไหนคะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูบนอาคารเรียนนะคะ ตอนนี้น้องๆเขากำลังทำการเรียนการสอนกันอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่าเขาเรียนอะไรกันยังไงค่ะเชิญเลยค่ะ นี่ค่ะถึงแล้วค่ะห้องคอมพิวเตอร์นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะคะว่าในห้องคอมเนี้มีคอมกี่เครื่องแล้วน้องๆเขาเรียนอะไรกันค่ะเข้าไปดูเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่บ้านของคุณลุงลุนเกตใสนะคะ ที่บ้านหนองแวงน้อย อำเภอบ้านหันตำบลบ้านหันอำเภอโนนศิลาจังหวัดขอนแก่นนะคะวันเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์คุณลุงกันนะคะว่าคุณลุงทำปุ๋ยชีวภาพเนี่ย สาเหตุเนี่ยเริ่มมาจากอะไรทำไมคุณลุงถึงทำนะคะ แล้วก็ไปดูกันนะคะว่ามีที่บ้านคุณลุงเนี่ยจะมีน้ำหมักชีวภาพแล้วคุณลุงก็ปลูกต้นไม้แบบตามเศรษฐกิจพอเพียงอะค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์คุณลุงกันดีกว่าค่ะ เชิญค่ะ
อันดับแรกนะคะจะขอถามเกี่ยวกับความเป็นมานะคะว่าทำไมถึงคิดจะทำน้ำหมักชีวภาพค่ะ
ทางรัฐบาลก็บ่ส่งเสริมนะครับ รัฐบาลบ่ส่งเสริมเฮ็ดปุ๋ยชีวภาพ ก็ได้เป็นหมอดินอาสามาตั้งแต่ หลายปีมาแล้วครับ แต่พ.ศ. 34ครับ เป็นหมอดินมาหลายปีแล้ว เพิ่นก็เลยมาแนะนำให้เฮ็ดปุ๋ยเฮ็ดหยัง ก็เลยเฮ็ดมาเฮ็ดใส่ เฮ็ดใส่ต้นไม้ต้นไรใส่ ไร่ใส่นาเรามาเรื่อยๆมา แล้วเราก็ได้ เป็นก็ได้เห็นว่าอันใด มันดีนำอันนี้เราก็เลย เฮ็ดไปเรื่อยๆนะเฮ็ดไปเรื่อยก็เลยเฮ็ดใส่ต้นไม้ต้นหยังไปนำเรื่อยๆ เพราะว่าน้ำหมักชีวภาพแล้วก็ปุ๋ยแห้งปุ๋ยพืชสดเราก็เฮ็ด คือมันมี มี ถั่วมีถั่วผาถั่วหยังนี่มาปลูกมาไถใส่ ในร่องนี่ร่องไอ้บักทันนี่เราก็มาปลูก ถั่วดำในถั่วดำถั่วหยังเรามาไถกลบไถหยัง
อ๋อรักษาหน้าดิน
ครับรักษาหน้าดินเพราะว่ามันก็ได้ดีนะเพราะว่าเราเฮ็ดปุ๋ยพืชสดนำ แล้วก็มาเฮ็ดปุ๋ยน้ำหมักก็มาฉีดมาหยังฉีดต้นไม้ต้นไรนำ
วัสดุหรือว่าอุปกรณ์ ที่ใช้ในการทำปุ๋ยเนี่ยคือได้มาจากในท้องถิ่นหรือว่าต้องซื้อเพิ่มคะ
อันนี้มันเป็นของไอ้รัฐบาลส่งเสริมเราเพราะว่าถังนี่ได้มาจากไอ้กรมพัฒนาที่ดินเพิ่นให้มา
อ๋อถัง
แต่ก่อนเริ่มแรกเราสิก่อนเราสิเฮ็ดแต่ว่าทันรัฐบาลมาบ่ทันให้มาเนี่ยเราซื้อเอาเฮ็ดไอ้ถังเขียวๆนี่
อืม
มารัฐบาลเลยให้มาก็เราก็เลยเอามาไว้นี่เลยไปไว้ ศูนย์ในบ้านอีกนำเพราะว่ามันสิมีกลุ่มทางพุ่นอีกนำ
อ๋อ
ก็เอามานี่ถังเดียว
ค่ะก็คือใช้แค่ในสวนอย่างนี้เราไม่ได้หามาเพิ่มใช่ไหมคะ
บ่
อ๋อ
อืม
แล้วต้นทุนการผลิตถังหนึ่งนี่ตกประมาณเท่าไหร่อะคะที่ต้องลงทุนไป
อันนี้มันเป็นของไอ้รัฐบาลเอากลางสารกับ
อ๋อ เขาส่งเสริม
รัฐบาลให้มาครับส่งเสริมมา
อ๋อ
เพราะไอ้หัวเชื้อก็รัฐบาลเอามาให้
ลุงคะวิธีที่ทำปุ๋ยหมักอะค่ะคุณลุงทำยังไงบ้างคะ
ปุ๋ยหมักปุ๋ยน้ำแห้งปุ๋ยหมักแห้ง
ค่ะ ค่ะ
นี่ก็มีปลาน้ำหมักชีวภาพมันต้องนำเอาปลาเพราะเขามีพอดอสอง พอดอสองกับกากน้ำตาล ผสมกันเพราะเรามีสัดส่วนคือกัน ปลา ปลา3 กิโลเนี่ยกากน้ำตาลก็กิโลหนึ่ง เพราะว่าพอดอก็ซองหนึ่ง ถ้าเราเอาเห็ด6 กิโลเราก็ใส่ประมาณ2 ซองคือ ไอ้กากน้ำตาลก็ต้อง2 โล2 โล 3 โลเราเฮ็ดไป
อันนี้คือได้ถังหนึ่งใช่ไหมคะ
ครับ
อยากจะถามว่าประโยชน์ที่ได้จากการทำน้ำหมักเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วสามารถจะช่วยส่งเสริมรายได้ให้คุณลุงไหม
ว่าเราทำเนาะก็มีประโยชน์รายได้เราก็ไปใส่ต้นบักทันบักม่วง ม่วงคำเทศเรานี่ล่ะเรารายได้ของเราเพราะว่าเราทำตัวนี้แล้วเราไปใส่ต้นไม้ต้นใดเราก็ มันสิงามมันก็งอกเงยขึ้นมาก็มันก็เป็นหน่วยดกให้เราดี เพราะว่าปุ๋ยตัวนี้ ปุ๋ยพืชสดกับปุ๋ยน้ำหมักชีวภาพ มันก็ไคอยู่เพราะว่าเราเฮ็ดมาก็ เฮ็ดมาได้โดนแล้วเพราะมันก็ดีอยู่ส่งเฮ็ดมาทุกปี